ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ระวังจะมีอะไรสักอย่างแอบเข้ามาในบ้านของคุณ มันทำให้คุณตื่น ไม่ได้เป็นเสียงผู้หญิง หรือเสียงโหยหวนของวิญญาณนะ แต่เป็นลมบางๆที่ลอดผ่านหน้าต่างของคุณเข้ามา ลมที่ถูกบีบอัดจนกลายเป็นเหมือนเสียงลมหายใจ เงาค่อยๆประสานกันจนกลายเป็นห้องนอนคุณ และคุณก็กระพริบตา นาฬิกาคุณคุณที่ตั้งอยู่ข้างเตียงก็กลับเข้ามาอยู่ในโฟกัสอีกครั้ง เวลาตีสองสี่สิบแปดนาที คุณไม่อยากตื่น คุณไม่อยากแม้แต่จะลืมตาด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายมันก็ต้องมาลงเอยอย่างนี้ ข้างนอก อากาศมันไม่เป็นมิตร ลมมรสุมพัดมาอย่างรุนแรงใส่บ้านของคุณ คุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ ที่จริง คุณรู้ตั้งแต่ตอนที่คุณเห็นเมฆครึ้มและสายฟ้าแลบเบาๆมาจากทางทิศตะวันตกแล้ว ลมที่เกรี้ยวกราดข้างนอกพัดซากขยะและลูกพายมาด้วย ช่างเป็นพายุที่อันตรายจริงๆ เมื่อกี้นี้คุณกำลังฝันถึงอะไรอยู่ล่ะ ไม่มีใครรู้ ข้อมูลมันได้สูญหายไปในห้วงลึกของสมองแล้ว ไม่เหลือเลย ได้แต่ประติดประต่อความทรงจำเล็กๆเท่านั้น แต่ว่าภาพของน้ำตกลางๆยังคงวนเวียนอยู่ในหัวคุณ ทำให้กระเพาะปัสสาวะส่งสัญญาณไปหาสมอง และบอกให้คุณไปปลดปล่อย ครึ่งหลับครึ่งตื่น คุณค่อยๆเดินตามโถงทางเดินไปหาห้องน้ำ คุณเปิดสวิตช์ไฟ สว่างเกินไป คุณขยี้ให้สีและรูปทรงที่ลอยอยู่หายไปจากดวงตา คุณหาว ขณะที่เท้าของคุณไปแตะกับพื้นกระเบื้องเย็นๆ และหาวอีกครั้ง ขณะที่คุณเสร็จธุระของคุณ โล่ง มีเสียงอะไรสักอย่าง คุณหันไปทางประตูและตั้งใจฟังอีกครั้ง เงียบสนิท มีแต่เสียงบางๆของผนังและฝ้าที่เกิดจากลมข้างนอก คงจะหูฝาดไปเองมั้ง และคุณก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะมาแคร์ด้วย เสียงแก้วแตก ความตื่นตัวไหลไปทั่วร่างคุณแล้ว ขณะที่เสียงใหม่นี้ก้องอยู่ในหู มันดังมาจากความมืดของชั้นล่าง คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ มือเปียกๆของคุณทำให้น้ำกระเด็นรอบซิงค์ล้างมือ หยุดก่อน ค่อยๆหายใจ ใจเย็นๆเข้าไว้ มันอาจจะเป็นเสียงของกิ่งไม้หรือหินที่โดนลมพัดมาใส่หน้าต่างก็ได้ ใช่ คงเป็นงั้นแหละ คุณบอกกับตัวเอง ขณะพยักหน้ายืนยัน หวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะ เสียงตูมดังสนั่นมาจากข้างล่างและความหวังของคุณก็ร่อยหรอทันที มีเสียงจางๆของการขยับ มีคนบุกเข้ามา โจรบุกเข้ามา หนังสยองขวัญที่คุณไม่ได้ดูมาเป็นปีๆย้อนกลับเข้ามาในหัวคุณเหมือนกับฟิล์มโพลารอยด์ ภาพสะท้อนของใบหน้าคุณในกระจกค่อยๆกลายเป็นสีซีดเต็มไปด้วยความกลัว ตำรวจไง ความคิดปรากฏขึ้นมา ต้องโทรแจ้งตำรวจ ยังมีเวลาเหลืออยู่คุณต้องรีบกลับไปในห้องกั้นประตูไว้และแอบในตู้เสื้อผ้าโทรหาตำรวจ พวกเขาจะใช้เวลานานแค่ไหนนะกว่าจะมาถึงที่นี่ ไม่สำคัญหรอกแค่โทรหาพวกเขาก็พอ คุณเอื้อมมือไปจับลูกบิด เตรียมพร้อมจะวิ่งสุดแรงกลับไปที่ห้อง แต่แล้ว เสียงจากบันได ก็ทำให้ร่างกายคุณแข็งทื่อทันที บางอย่างกำลังมา บางอย่างที่เร็วแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วย มันขวางอยู่ระหว่างทางเดินหน้าประตู เป็นบางอย่างที่โหดร้ายแล้วก็มีชีวิต คุณไม่เคยรู้สึกกลัวขนาดนี้มาก่อน ความสั่นสะเทือนแล่นผ่านเท้าของคุณ เท้าอันใหญ่เหยียบย่ำไปตรงประตูห้องนอนคุณ มันผลักประตูเปิดออกแรงจนไปกระแทกกับผนังที่อยู่ข้างๆคุณยังคงยืนอยู่ที่เดิม บนกระเบื้องเย็นๆของห้องน้ำเป็นอัมพาตจากความช็อก มีเสียงดังออกมาจากห้องนอนเล็กๆของคุณ เป็นเสียงของการฉีกและการขุดคุ้ยข้าวของเสียงของกล่องกระเด็นอย่างบ้าระห่ำ นิ้วของคุณยังคงสัมผัสอยู่กับลูกบิด ปฏิเสธที่จะหมุนมันไปมากกว่านี้ ไม่กี่เมตรห่างออกไป อะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่กว่าคุณมากกำลังทำลายฟูกนอนของคุณ ในห้องที่คุณเคยอยู่เมื่อกี้นี้ เหงื่อไหลจากอกของคุณลงไปตรงเอว ลมหายใจคุณตอนนี้รวดเร็วขณะที่หัวใจสูบฉีดเลือดด้วยความหนักแน่น ปากคุณแห้ง คอก็เกร็ง ความกดดันมาทำให้ดวงตาคุณเริ่มมีเส้นเลือดสีแดง ความรู้สึกในท้องก็เหมือนกำลังตกเหว โฟกัสสิ อาการแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา มันถูกโปรแกรมในสมองมาตั้งแต่คุณเกิดแล้ว สิ่งนี้แหละที่จะทำให้คุณรอดได้ในคืนนี้ เสียงขุดคุ้ยหยุดลง และเสียงหัวเราะแปลกๆก็ดังขึ้นมา เป็นเสียงสูงและแหบ มันดังไปตามโถงทางเดิน ออกมาจากปากของสิ่งที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้เลย เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้อง เหมือนแพะที่กำลังขากเสลด นี่มันไม่ใช่เสียงของโจร ไม่ใช่เลย สิ่งนั้นมันขยับอีกครั้ง เท้าที่เหมือนค้อนขยับอย่างไร้ระเบียบ จนกระทั่งมันไปหยุดอยู่ข้างหน้าอะไรสักอย่าง เสียงเคาะสามครั้งดังออกมาจากประตูตู้เสื้อผ้า ทำไมล่ะ เพราะมันคิดว่าคุณอยู่ที่นั่นไง แต่มันคือตัวอะไรล่ะ คุณอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว คุณต้องหนีออกไปก่อนที่มันจะหาคุณเจอ มือของคุณกำแน่นตรงลูกบิด ขณะที่คุณกำลังเตรียมใจออกไปที่โถงทางเดิน ตรงขอบสายตา คุณมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองผ่านกระจก มันยืนยันถึงความยากลำบากในการตัดสินใจครั้งนี้ ยังไงก็เถอะ ความหวังในการหนีเอาตัวรอดมันมีมากกว่าความกลัว คุณหมุนลูกบิดจนสุดแล้วตอนนี้ ประตูค่อยๆเปิดออก โล่งอกที่มันไม่ได้ส่งเสียงเอียด คุณค่อยๆขยับไปตามโถงทางเดิน ก้าวเท้าอย่างนุ่มนวลที่สุด ผนังบ้านส่งเสียงคำรามอีกครั้ง ขณะที่ลมพัดสิ่งของมากระแทกมัน หน้าต่างส่องแสงจ้า สายฟ้ามันใกล้ซะจนทำให้คุณหูชา คุณหันกลับไปมองที่ห้องนอนของคุณ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าความสนใจของมันยังไม่ได้หลุดออกมาจากตู้เสื้อผ้า เสียงทุบอีกครั้งตอบกลับมา ดังกว่าตอนที่อยู่ในห้องน้ำมาก คุณเดินหน้าต่อ ทุกฝีก้าวเชื่องช้าและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพียงเสียงเล็กน้อยเท่านั้น แค่เสียงเบาๆของเท้าที่กระแทกกับผม ก็อาจจะเรียกสิ่งอันตรายนั้นมาหาคุณได้ ขณะที่คุณขยับเข้าไปใกล้บันได ความรู้สึกอยากหนีก็ปรากฏขึ้นมา มันบอกให้คุณขยับเร็วขึ้นอีกนิดนึง ที่จริง ไม่ใช่แค่นิดนึงหรอก ตอนนี้คุณทั้งอยากวิ่งลงบันได และกระโดดใส่ประตูหน้าด้วยซ้ำ แต่คุณก็ฝืนใจตัวเองไว้ คำนวณจากความเร็วที่มันขยับจากบันไดไปถึงห้องนอน คุณมั่นใจแล้วว่าคุณไม่มีทางวิ่งแข่งกับมันได้แน่ อย่างน้อยก็ต้องเว้นระยะห่างปริมาณหนึ่งก่อน เสียงตูมดังสนั่นมาจากข้างหลังคุณ ประตูตู้เสื้อผ้าได้ถูกพังแล้ว เท้าอันใหญ่เริ่มกลับมาขยับอีกครั้ง มันกำลังมาแล้ว คุณกระโดดลงบันไดแทบจะข้ามเกือบสิบขั้น และคุณก็เลี้ยวตามทาง หลังจากนั้นคุณก็ได้เห็นว่า นาฬิกาตั้งพื้นอันใหญ่ที่คุณวางไว้ตรงทางเข้า มันล้มมากั้นประตูหน้าอยู่ ไม่ใช่แค่ล้มสิ ถูกดันมาให้ล้มต่างหาก เศษแก้วกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นจากหน้าต่างที่แตกในห้องนั่งเล่น คุณอาจจะดันนาฬิกาออก เปิดประตู และมุดออกไปข้างนอกได้ แต่นั่นอาจจะใช้เวลานานเกินไป เสียงหัวเราะประหลาดดังมาจากโถงทางเดินข้างหลัง มันกำลังมาแล้ว เร็วมากๆด้วย เท้าของคุณเหยียบพื้นชั้นล่าง และคุณก็รีบวิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นทันที ความเจ็บแสบจี๊ดขึ้นมาที่ขาคุณ ตอนที่เศษแก้วแหลมแทงเข้ามาในเท้า มันแตกอยู่ใต้ผิวหนัง ฝังลึกเข้าไปในเส้นประสาท หมดหนทาง คุณล้มไปหาโต๊ะกาแฟ และกลิ้งไปแอบอยู่ข้างใต้ เสียงฝีเท้าดังตามมาจนถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้ว คุณเอามือปิดปาก และหลับตา เสียงหัวเราะประหลาดของมันดังขึ้นมาอีกครั้ง มันเดินไปตามห้อง ขณะที่ลมพัดผ่านหน้าต่างแตกร้าวเข้ามา เสียงเท้ามันดังมาก เป็นเสียงคล้ายกับเสียงของรองเท้าส้นสูง มันก๊อกแก๊กอยู่ตามพื้น กลิ่นที่แตกต่างเข้ามาแตะจมูกคุณ เป็นกลิ่นที่คุณดูจะคุ้นเคย กลิ่นคล้ายกับต้นไม้เขียวๆ กลิ่นพายผสมกับกลิ่นป่าชื้น ทุกฝีเท้าของมันส่งความสั่นสะเทือนเข้ามาในร่างของคุณ อย่ามอง อย่าแม้แต่จะหายใจ อย่าไปคิดว่ามันจะทำอะไร ถ้าหากมันหาคุณเจอ ถึงแม้ว่าความคิดพวกนั้นมันจะดูเสมือนจริงซะเหลือเกิน มันจะทำอะไรมั่งล่ะ จะกัด ทำให้เลือดไหลออกมาเป็นสายน้ำจากรอยแผล ไม่ก็ฉีกร่างกายคุณ เหมือนที่มันทำกับฟูกนอน ยังไงก็เถอะ อย่าหันไปมองเด็ดขาด แต่แน่นอน สุดท้ายคุณก็อดใจไม่ได้ สายตาของคุณกวาดไปตามความมืดรอบๆห้อง และคุณก็รู้สึกแย่ทันทีที่ตัดสินใจดู ความเจ็บปวดจากเท้ามันส่งมาไม่ถึงคุณแล้ว ความช็อกมันทำให้ชา และความกลัวก็ค่อยๆขยายอยู่ในอก ขายาวๆสีดำขยับเข้ามาใกล้คุณ มันเต็มไปด้วยขน เหมือนกับขาของกวางขนาดใหญ่ที่มีกลีบเท้าแข็งๆ ข้างหลังมันเป็นหางที่แกว่งไปมาคล้ายงู ปากที่คุณมองไม่เห็นส่งเสียงแก๊กมาจากข้างบน ตัวประหลาดมันหัวเราะขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนกับไฮยีน่า ไม่ใช่ไฮยีน่าสิ เหมือนกับปีศาจต่างหาก เท้าแข็งๆเดินวนรอบโต๊ะ หลังจากนั้นก็หายเข้าไปในความมืดของทางเข้าห้องครัว ไม่นาน ข้าวของในนั้นก็กระเด็นลงมากระแทกพื้น หม้อกระทะ และจานตกลงมาจากราว ส่งเสียงดังสนั่น คุณค่อยๆขยับตัวออกมาจากใต้โต๊ะ ความเจ็บบนเท้าจี๊ดขึ้นมาอีกครั้ง นี่เลือดคุณไหลหรือเปล่า แล้วมันจะได้กลิ่นเลือดหรือเปล่า ไม่หรอก ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็คงจะเจอคุณตั้งแต่แรกแล้ว บางที การรออยู่เฉยๆก็อาจจะดีกว่า แอบจนกว่ามันจะยอมแพ้แล้วก็ไปหาเหยื่ออื่นแทน แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความหวังเพ้อเจ้อเท่านั้น มันได้ยินเสียงคุณกระโดดลงบันได มันรู้ว่าคุณแอบอยู่ที่นี่ คุณค่อยๆกลืนน้ำลาย รู้สึกเสียสติกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ที่นี่ดูไม่เหมือนบ้านคุณอีกแล้ว กลายเป็นเหมือนป่าช้า ที่มีสัตว์ประหลาดกำลังรอคอยอยู่ตามซอกตามมุม ออกทางประตูหลังดีไหม ไม่ ไม่ได้ คุณจำได้ว่าแกนประตูหลังมันเก่าและทุกครั้งที่เปิดมันจะส่งเสียง ส่งเสียงที่ดังเกินไป ถึงแม้ว่าคุณจะหนีออกจากประตูไปทัน ความคิดที่ว่าต้องไปวิ่งแข่งกับไอ้สิ่งนั้นมันก็ทำให้คุณกลัวจนตัวสั่น คุณมองขึ้นไปที่หน้าต่างแตกๆแก้วที่แหลมคมทิ่มออกมาจากกรอบรอคอยให้คนเข้าไปติดกับ นี่ยังไม่รวมถึงเศษแก้วที่กระจายอยู่บนพื้นที่อาจจะไปเหยียบได้อีก ถ้าโดนอย่างนั้นคนจะวิ่งต่อไม่ไหวแน่ จู่ๆไอเดียก็คลิกขึ้นมา กุญแจรถ คุณทิ้งมันไว้ในเคาน์เตอร์ห้องครัว มันต้องยังอยู่ที่เดิมแน่ๆใกล้ๆนี่เอง ขอเพียงแค่ไปหยิบมัน แล้วก็แอบย่องเข้าไปในโรงรถ คุณก็จะออกไปจากที่นี่ได้ นั่นมันเป็นแผนที่ดีจริงๆ คุณนึกกับตัวเอง ตัวประหลาดมันเดินกอกแกกออกจากห้องครัวไปยังโถงทางเดิน กรีบเท้าของมันไปกระแทกกับบันไดอีกอัน มันกำลังไปที่ห้องใต้ดิน มันคงจะคิดว่าคุณหนีไปที่นั่นแน่ๆ นั่นคงจะซื้อเวลาได้หน่อยหนึ่ง คุณมุดออกมาจากใต้โต๊ะกาแฟ และหายใจเบาๆ ความรู้สึกสั่นคลอนลามไปถึงในปอด คุณหยุดพักหนึ่งเพื่อปัดเศษแก้วออกจากเท้า มันก็ได้ผลอยู่ แต่อันที่ฝังลึกคงจะต้องใช้แหนบมาหนีบออกเอา เข้าไปในห้องครัว คุณมองหากุญแจ กระทะและเครื่องใช้ต่างๆกองอยู่ตามพื้น ชั้นวางเครื่องปรุงก็คว่ำ ผงชูรสกระจายอยู่ตามกระเบื้องเหมือนกับงานศิลปะ คุณขยับอย่างระมัดระวังไปที่เคาน์เตอร์ จากชั้นใต้ดิน เสียงตูมจางๆล่องลอยมา บางอย่างถูกผลักให้ล้มอีกแล้ว เร็วๆเข้า คุณเห็นกุญแจ และเอื้อมมือที่เปื้อนเลือดออกไป หลังจากนั้นก็กำมันช้าๆระวังไม่ให้มันส่งเสียงในมือของคุณ มีอีกความคิดหนึ่งปรากฏขึ้นมาในหัว ทำให้คุณเอื้อมมืออีกข้างไปเปิดลิ้นชัก สิ่งของมีคมข้างในส่งเสียงเล็กน้อยขณะที่คุณกำลังเปิด ดังกว่าที่คาดไว้ไปหน่อย แต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่า คุณหยิบมีดที่คมที่สุดออกมา การมีทั้งกุญแจและมีดในมือแต่ละข้าง มันทำให้คุณรู้สึกมีชัยเล็กน้อย แต่คุณยังต้องเดินผ่านโถงทางเดิน ผ่านบันไดห้องใต้ดินเพื่อจะไปที่โรงรถ คุณชะเง้อมองบันได และกอดกำแพงขณะเดิน คุณผ่านห้องใต้ดินไปอย่างรวดเร็ว ขณะจินตนาการถึงสัตว์ร้ายที่เตรียมจะกระโดดออกมาจากความมืด แต่ในเพียงไม่กี่ก้าว คุณก็ไปถึงทางเข้าประตูโรงรถ คุณจับลูกบิด และค่อยๆดึงประตูเปิดออก มีเสียงใหม่ดังขึ้นมาจากข้างหลัง เป็นเสียงลมหายใจ เปียกๆคุณหัน และจากบันไดที่มองไม่เห็น คอยาวๆก็ปรากฏขึ้นและบิดมาหาคุณ กลีบเท้าของมันเหยียบขึ้นมาบนโถงทางเดิน ทั้งบ้านสว่างจ้าอีกครั้งจากสายฟ้าข้างนอก ทำให้เห็นโครงร่างที่ใหญ่และก็ผิดธรรมชาติของมัน เขาของมันยื่นออกมาข้างหน้าและม้วนกลับเหมือนแพะ ร่างที่ใหญ่และเต็มไปด้วยขน ดวงตาที่เหมือนน้ำขุ่นๆกำลังมองมาหาคุณ และข้างบนคอยาวๆของมัน เป็นใบหน้าอันไร้ผิวหนังของม้า ฟันสีเหลือง เป็นกระดูกที่มีชีวิต มันกัดฟันอีกครั้ง มือคุณไม่ได้ออกมาจากลูกบิดเลย มันกำแน่นเหมือนกับมืออีกข้างที่กำลังถือมีดอยู่ มือทั้งสองสั่นไหว ใบมีดเป็นเหมือนที่หนีบกระดาษอันน้อยนิดเท่านั้นถ้าเทียบกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณ คอมันกระตุกเบาๆรอจังหวะโจมตี เท้าข้างหนึ่งของคุณออกไปนอกประตูแล้วลอดช่องประตูเล็กๆเข้าไปในโรงรถ แต่นี่จะไม่ใช่การหนีที่สะดวกสบายแน่ๆมันไม่มีทางยอมให้เป็นอย่างนั้นหรอก ความกลัวลามไปถึงขาคุณและบีบกล้ามเนื้อข้างใน ความคิดในสมองดับสนิท และในเสี้ยววินาทีต่อมา คุณก็ฝืนตัวเองผ่านประตูไปขณะที่ทุกอย่างรอบๆก็ขยับตามอย่างรวดเร็ว ประตูเปิดออก กลีบเท้าขยับเข้ามาใกล้ และเสียงหัวเราะประหลาดก็ตามมา คุณมุดเข้าไปในโรงรถลมหายใจอันร้อนชื้นของสัตว์ประหลาดตามมาติดๆอยู่ตรงหลังคอ ยาวไปถึงหัวไหล่ คุณรีบดึงประตูปิดทันทีแต่กรงเล็บสามอันของมันดันลอดผ่านมาได้ มันจับประตูไม้และกั้นเอาไว้ไม่ให้ปิดจนสนิท จากอีกฝั่ง มันขยับ พยายามดึงสู้อย่างเกรี้ยวกราด คุณก็ดึงสู้เหมือนกันใช้ทุกส่วนของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นจนทำให้แขนปวดร้าวไปหมด กุญแจรถถูกคาบเอาไว้ที่ปาก ขณะที่มืออีกข้างดิ้นรนจะถือมีดเอาไว้ ตัวประหลาดมันส่งเสียงมาจากอีกฝั่ง กลิ่นปากที่เหม็นอับของมันเข้ามากระทบกับใบหน้าของคุณ มันแข็งแรงมาก ขณะที่ประตูถูกดึงกลับออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ คุณก็รู้แล้วว่ามันกำลังจะชนะ ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว คุณแทงมีดไปตรงผิวหนังด้านหลังกรงเล็บมัน เสียงที่น่าสยดสยองคล้ายกับแมวใกล้ตาย ดังออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของประตู เลือดสีแดงเข้มไหลลงมาตามใบมีดและหยดลงพื้น กรงเล็บขยับออกไป ขณะที่ประตูสุดท้ายก็ถูกปิดลงได้ คุณรีบปีนเข้าไปในรถ ไม่แม้แต่จะหายใจเลย จนกว่ากุญแจจะถูกเสียบเข้าไปในช่องได้ หลังจากบิด เครื่องยนต์ก็ถูกปลุกขึ้นมามีชีวิต และแสงไฟตรงแผงก็ส่องขึ้นมาเป็นสีเขียวแดง คุณสับเกียร์ถอยหลัง และเกือบจะถอยไปชนกับประตูโรงรถ แต่ก็ยังดีที่คุณคิดทันและกดปุ่มบนหัวเพื่อเปิดมันก่อน ประตูถูกดึงขึ้น พร้อมกับเสียงเสียดสีของกรงล้อกับเหล็ก คุณถอยรถลงเนินออกไปที่ถนน ก่อนประตูจะเปิดจนสุดซะอีก มือยังคงสั่นอยู่ คุณรีบเปลี่ยนเกียร์และเหยียบคันเร่งทันที รถวิ่งไปตามถนน เสียงเร่งเครื่องดังสนั่น ขณะที่บ้านของคุณค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนหายไป คุณมองไปที่กระจกข้าง รอคอยจะเห็นร่างใหญ่ๆของมัน ยืนจ้องอยู่ภายใต้แสงจากโคมไฟถนนด้านหลัง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย สำเร็จแล้ว คุณหนีมาได้แล้ว ดวงตาที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดของคุณ มองกลับไปที่ถนนข้างหน้าอีกครั้ง ความแรงของฝนและลมเกือบจะทำให้คุณหลุดเส้นทาง ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะไปไหน ที่ต้องทำอย่างเดียวคือไปให้ไกลจากตรงนี้ เสียงหัวเราะเบาๆเล็ดลอดออกมาจากปากของคุณ ในที่สุด สติก็ค่อยๆหวนกลับมาภายใต้ความหวาดกลัว ลมยังคงโหยหวนและพัดอย่างรุนแรงใส่รถ และขณะที่หูเริ่มจะคุ้นชินกับเสียงลม มันก็มีอีกเสียงที่แตกต่างออกไปดังขึ้นมา คุณมองไปที่กระจกหลังและกระจกข้างอีกครั้ง นี่คุณเหมือนเห็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า มีเสียงตุบดังขึ้นมาจากหลังคา และคุณก็หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ค่อยๆผ่อนเท้าออกจากคันเร่ง สวัสดีครับ ผม DarkAct เองนะครับ ก็ขอบคุณที่ทนฟังเสียงผมมาจนจบได้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บาย